กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ tatamchannel อีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่น ซิลฟาร์มในเพจใหม่นะครับทุกคน เป็นยังไง นี่คือผมอัดคลิปแล้วค่อยมาพากย์ทีหลังนะครับทุกคนจะชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับผม โอเค ผมก็จะทำคลิปประมาณนี้นะครับทุกคน จะพูดหรือว่าไม่พูดดีให้ทุกคนคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเลยครับผม ทีนี้ก็เราก็ ทำการฟาร์มไปก่อนนะครับ ฟาร์มไป ฟาร์มเสร็จแล้วก็เดินไปแท็กกลาง กลางก็ไม่มี แล้วก็กลับมาฟาร์มแดงอีกทีครับทุกคน ฟาร์มให้เวลสี่ก่อนนะครับ ถึงจะเข้า fight น่าจะได้เปรียบเยอะเลยซิลเล่นซิลอะ ก็ฝาก ฝากหน่อยนะครับผม นี่เราก็มาถึงจุดนี้แล้วครับทุกคน อัดหน้าเม่ง double kill สวยๆเลยครับทุกคนช็อตนี้ คือเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ผมตัดมานะครับ คือตอนแรกผมจะใส่เพลง
An ally has been defeated.
ก็เลย ใส่มาตรงนี้เลยครับทุกคนตัดมาตรงนี้เลย ก็ตีป้อมไป ป้อมไม่น่าจะแตกก่อนนะครับ นี่มีหน้ามาเราก็ถอยก่อนดีกว่า save ตัวเองดีกว่า แล้วก็ กะเจ้ามังกรนะครับช็อตนี้ คือเจ้ามังกร เอามังกรแต่มังกรเพชรนี้ <laughs> กระโดดโคตรสูง คำรามหนึ่งทีคือ ช็อตนี้เอาไม่ได้ละมีหน้ามา มีหน้ามาแล้วก็บักพวกเข้ามาเยอะแล้ว แล้วก็ทำการถอยดีกว่ากลับไปฟาร์มดีกว่า save ดีกว่าทุกคน นี่เจอด้วงอยู่ buff ฟ้าเราก็ กระโดดใส่แม่งเลย ไป ไม่ตายอีก ตายไหมครับเนี่ย เขาเปิด ulti สวนไหมครับทุกคน เดินหนีไปก่อน ปั๊บ อุ้ย เกือบตายนะครับผมช็อตนี้ผม นิดเดียวถ้าพลาดท่านิดเดียวคือตายเลย โดน โดนนิดเดียวอ่ะ ตายเลย อันนี้ก็เราก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับ เพิ่มเลือดนิดหน่อยก็ ดูดเลือดจาก creep เปล่านะครับ ไป ผมก็จะไม่ <laughs> ไม่ไม่พูดมากนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอา ก็ไปดูคลิปกันเลย
An ally has been defeated.
นี่เราก็ ทำการฟาร์มแดงไปก่อน ไปต่อนะครับผม ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆด้วงมันมาอีกแล้วมันจะเอาอะไรแต่ผมเนี่ย ก็ใส่แม่งให้เลย ยังไงช็อตนี้ผมจะตายไหม ปะตายคู่ไปทุกคน <laughs> ธรรมดา ตายคู่ไปครับช็อตเมื่อกี้ เรียบร้อยตามระบบ นี่วันนี้เรา กดเจอทีมเจออะไร อาเลเตอร์ offlane ทุกคน <laughs> เจอได้ไงอาเลเตอร์ offlane โธ่ เอาเถอะยังไงผมก็จะเบรกเต็มที่ นี่กะจะจะเกาะหัวหน่อย เกาะไม่ได้เขาก็ skill หนีไปก่อน skill สองหนีไปก่อน ก็เลยปล่อยเข้าไป แล้วก็กลับมาฟาร์มฟ้าก่อน ขออภัยนะครับ แจ้งเตือนที่ กัดหูกัดตา คนดูนะครับผม ก็ไปดูต่อเลยครับ กลับมา <laughs> ไม่ได้คลิปกลางสักครั้งเลยผมคือไม่ได้เลยสักครั้ง นี่ช็อตนี้ด้วงโคตรหิวอะ ตายไหม ตายไปเป็น เป็นคิวของมาล็อกนะครับ นี่ผมก็มาปั๊บจะกระโดดใส่วิล่าวิล่า flicker ไปก็อดเลยก็เลย เกาะหัวมีหน้าไป ตายไหมไม่ตายอีกครับทุกคน โดนจุ๊บ จุ๊บสวนมา ไม่เป็นไรคือเราทำเกมให้ดีก่อนก็ได้ทุกคน พยายามพยายามเดินเกมให้ดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเทคนิคการเล่นซิลก็ประมาณนี้แหละครับผม ฟาร์มปั๊บเวลสี่ก็มา gank lane carry คือเราดูก่อนนะครับถ้า อยู่ ข้างบนอ่ะคือถ้าเลนเลน Dark Slayer แบบเพื่อนเขาสู้ไม่ได้นะครับทุกคนเราก็พยายามไปเติมไฟเขา บ่อยๆ คือ mage เขาส่วนมาก mage mage เราอ่ะ จะลงมาช่วย carry อยู่แล้วครับ คือถ้าคิดว่า offlane เราสู้ สู้ทีมเขาไม่ได้ ก็ไปเลย นี่ช็อตนี้ก็ได้ไหมไม่ได้ผมอีก <laughs> มีหน้าล็อกสวยจัดช็อตนี้ครับทุกคน นี่ก็ก็ขโมย buff ฟ้าไป โอเคก็ให้เป็น carry นะครับ ผมมากับ carry นะครับวันนี้ คือผม มาพากย์นอกเกมเอาดีกว่าทุกคน น่าจะง่ายกว่า ก็ฟาร์มกันต่อ ช็อตนี้ด้วงลึกแล้ว ด้วงลึกแล้วผมก็ไปหา ไปด้วงหายไม่รู้ไปไหนเนี่ยช็อตนี้ก็โผล่มาผมกระโดดสวน ปั๊บผมไม่เอาดีกว่า ถ้าต่อก็คือตายแน่ๆเพราะว่ามีทอนซ้อนอยู่ ของผมกาลีซ้อน น่าจะไม่ได้ทุกคนน่าจะพลาดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ก็เลยตัดสินใจเกาะหัวและกระโดดหนีมาดีกว่า save ตัวเอง เกมนี้เราก็ฟาร์มกันไปต่อ บนเยอะเลยครับ บนโผล่เยอะเลยครับทุกคน ulti ผมไม่มีช็อตนี้ผมก็บอกเพื่อนว่าอย่าเพิ่งเล่นนะครับ แล้วก็พยายามบอกเพื่อนนะครับคือถ้า skill เราไม่พร้อมยังไงเราก็ ควรจะบอกเพื่อนนิดหน่อย จะพร้อมไม่พร้อมก็นี่ก็ ulti มีหน้ามีหน้าไม่ตาย ไม่รู้เขากดล้างหรือว่าอะไรครับ แล้วก็เคลียร์ creep ไปก่อน ทอนทอนมันจะใส่ผมอย่างเดียวเลยเฮ้ย อี ปัดตีโทเคลียร์ creep ไปก่อน เคลียร์ creep ไปแล้วก็ไปฟาร์มเลยครับทุกคน กลับไปฟาร์มต่อ นี่นะครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไป ฟาร์มกันต่อ นี่เราก็มา ซุ่ม ทุกคนสังเกตเห็นด้วงใช่ไหม คือช็อตนี้ผมกะจะไม่เล่นละ ผมเห็น ผมก็ตัดสินใจโดดเข้าไปหาเลย อ่า ได้ kill ก็คือเป็น ช็อตสุดสุดยอดมาก นี่เรียบร้อยเลย ผมไม่รู้ว่าเขาพาเกิดมาทุกคนตายเลย โอ้ปาติโท ช็อตเมื่อกี้เราโดนโดนด้วงเกิด เกิดใส่นะครับ เข้าใส่เลย คือนี่เราก็กลับมาเซตตัวเองใหม่ครับผมก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิม เช่นเคยนะครับ ขออภัยแจ้งเตือน นะครับทุกคนนี่โดดไป ผมคิดว่าจะไม่ตายสักตัวละ ได้ไหม ได้มีหน้ามาหนึ่งตัวถอนรอด เสียดายมากๆเวลาเราก็ฟาร์มต่อ ไม่เป็นไรไวโอเก็บสองไปครับทุกคน สวยงาม วิลล่า วิลล่าเอาไงปา skill ปั๊บ โดน shutdown ไปครับผม สามร้อยกว่าบาท เราพยายามเดินเกมกับเพื่อนนะครับ เดินซ้อนบ่อยๆ นี่เราก็เคลียร์บนไป น่าจะได้ป้อมบนมั้ง ได้ไหมไม่รู้อะไม่แน่ใจ น่าจะได้ ก็ตีป้อมไปครับผม เราพยายามเดินเกมแทน offlane แทน carry แทนกลางอะไร เราสามารถเดินเดินเกม ให้ทีมเราได้เยอะครับ เราเล่นเป็นป่าครับ คือเราพยายาม save ตัวเอง แล้วก็เดินเกมให้ดีนะครับ เพื่อ ช่วยทีมได้เยอะเลย นี่เราก็ไปดีกว่า ฟาร์ม buff buff เล็กก็ก่อน ผมกะจะเอา buff เดย์เขาอะครับทุกคน เอาไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจไม่เอาดีกว่า เจอด้วง ด้วงมังกรอยู่ ปั๊บ โดนจุบ โดนจุบ กระโดดไม่ถึง กระโดดไม่ถึง เออ เอา เออ ได้ก็ยังดีละ ได้หนึ่งตัว เออ ไปต่อครับ สวยครับ ไวโอ เป็น double kill ของ ไวโอ นะครับผม ก็อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็บอกได้นะครับผม คอมเมนต์มาได้เลยครับผม นี่ครับ อันเลน อันเลนตายอีกแล้ว เป็น kill ของ ไวโอ ครับผม ก็เดินเกมต่อนะผมคิดว่าน่าจะจบเกมได้มั้ง เกมตึงเกินนะครับทุกคนบางที เออ ความขอนี้เราก็น่าจะได้ป้อมล่าง ได้ป้อมล่าง ได้ป้อมล่างเป็นที่เรียบร้อยครับผม ไป ไป ฟาร์มไปต่อครับผม ฟาร์มไป ตีป้อมไป เดินเกมดีๆ วิล่าตาย สวยฮาม เกาะไปมีหน้า มีหน้าตายไหม ตาย ตายเถอะ ไม่ตายอีกครับทุกคน ไวโอผมตาย เอ้ย ไม่เป็นไร แล้วก็ตั้งหลักใหม่ครับ กลับไปฟาร์มก่อน อืม เดินเกมประมาณนี้ครับคือ ตำแหน่งป่า ไม่ป่าก็เดินเกมประมาณนี้ครับ ไม่เยอะแยะอะไร เดินเยอะแยะ นี่ช็อตนี้ ทอน โดนครับ เกาะหัวเต็มๆ ช็อตนี้ไม่ได้ต่อไหม ไม่ได้ต่อคือ ไปดีกว่าครับ ถอยดีกว่า ไม่มีเพื่อนซ้อน พยายามเคลียร์คลิปไป
Your tower has been destroyed.
จุดนี้คือผมจะเล่นอันเลนต่อครับทุกคน ปั๊บ เรียบร้อย โดนจุ๊บ เรียบร้อย ตายเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้ว สภาพดีๆทั้งนั้น เกิดแล้วแล้วก็เดินไปเคลียร์ต่อ ไป เจอวิล่าอีกแล้ว
An enemy has been defeated.
ไป เป็น assist ของของผมนะครับ ได้ assist เพราะว่าไม่ได้ kill ฟาร์มต่อ เกมนี้ สิบสอง นาทีแล้วนะครับทุกคนก็ ฝากหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งกดข้ามไปไหนเลยนะครับ ฝากฝากด้วยจบนะครับผม นี่กะผมจะผมจะกะไปเล่นอันเลนนะครับ คือกดเข้ากดสปินหนีไปเลย ผมก็ ไม่ตามดีกว่า เขาเกาะหัวมาหลบไปแล้วครับ คือจุดนั้นคือผมกะจะเล่นจริงๆ แต่ว่า เขาวิ่งไปแล้ว เขากดสปินไปแล้ว ผมก็ปล่อยไปเลย นี่แล้วก็ฟาร์มต่อ เอาคองก่อนก็ได้ โอเคได้ น่าจะได้ของ โอเคนะครับ ได้ของเป็น ของไวโอเลตนะครับผม ของได้เป็นของไวโอเลตนะครับผม เพื่อนอย่าเพิ่งเล่นดิเพื่อน จุดนี้ยังไง เรียบร้อยไหม
An ally has been defeated.
ล่าง เรียบร้อยครับผม
An ally has been defeated.
ตายสอง ทีมเราตายสองครับ จุดนี้ ไป ยังไง เดินทำเกมต่อ ฟาร์มเรื่อยๆนี่เราก็พยายามเคลียร์คลิปไปครับ อย่าให้เพื่อนขึ้นบ้านได้เด็ดขาดนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนขึ้นบ้านได้คือเราแพ้แน่นอน เพราะว่า ห้า ห้าสามครับทุกคนยังไงก็แพ้ นี่เราเคลียร์คลิปไม่ได้เราก็ถอย ถอยเข้ามาอีกป้อมหนึ่ง
Your tower has been destroyed.
มีหน้ามีหน้าเกือบตายแต่ไม่ตายก็ไม่เป็นไร แล้วก็พยายามเคลียร์คลิปไปก่อน ด้วงจุดนี้ด้วง ด้วงหลุด ไม่ได้เขาหนีเร็วเกิน วีล่า เจอวีล่าอยู่ในป่า ไป สวยงามครับ เก็บมาได้หนึ่งตัวเป็นคิวของ ซิลนะครับผม แล้วก็ออกเป็น กดแข็งนะครับ เพื่อ จะได้แข็งนะครับ เผื่อเวลาอันเลนเกาะ เกาะหัวเรานะครับทุกคน เราก็พยายาม กด กดแข็งได้นะครับ นี่ช็อตนี้ผมก็ดันล่างไปก่อน ดันล่างไปเรื่อยๆ ไป ฟาร์มไปก่อน จบกลางตรงกลาง
An enemy has been defeated.
เพื่อนผมเล่น ละ เล่น เราไปไม่ทันเราก็
Ultimate.
ดันขึ้นไปเลยครับ ดันขึ้นไปเลย
Double kill.
โอเค ดันขึ้นไปน่าจะจบเกมได้แล้วมั้งเพราะว่าอยู่กันกี่คนอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ห้า สองครับทุกคนน่าจะจบเกมได้แหละ ไป ไปดูไปดูจบเกมได้ไหม นานแล้วนะทุกคนสิบห้านาทีแล้วทุกคนเกมนี้ ตึงเกิน ตีป้อมดีกว่าครับ ทุกคนมังกรตัวใหญ่ตีป้อมเอาเวลาก่อนละกันก่อนจับ
Enemy.
เรียบร้อยอันเลน จับเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ
Your team has destroyed a tower.
ครับ โอเค จบเกม ชนะนะครับผมชิวๆเกมนี้ ก็ถือว่าไม่ชิวมาก
Victory!
เกมนี้เป็น เอ็ม วี พี ของ Violet นะครับผม Violet เล่นดี เล่นดีครับผม
Watch where you're pointing that.
เวลายกให้เข้าไปเกมนี้ครับผมเขาทำ damage ไปที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Violet อืม ผมก็ได้เป็นอันดับที่สองนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมไปครับ บ๊ายบาย